ถ้าใครกำลังตามหาร้านเติม Robux แบบคุ้มๆ ขอแนะนำร้าน Siamrshop ร้านเติม Robux แบบกลุ่มเรท 5 แบบ ID Pass เรทสูงสุด 7.5 เปิดบริการ 24 ชั่วโมง เข้าไปดูได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ RPGshop ร้านเติม Robux ระบบ ID Pass เรท7ระบบกลุ่มเรท5 ติดตามได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ หากกำลังมองหาร้านเติม Robux ดีๆ ขอแนะนำร้าน FestZa Shop ระบบ ID Pass เรท7และระบบกลุ่มก็เรท5เช่นกัน ติดตามได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ ช่วง
ขาย
ซื้อ
ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะ
สตาร์ท
ลิงสตั๊กโต
yeah เฮ้สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Silserker นะวันนี้อยู่เกม Party Animal พี่แน่พูดชื่อถูกก็วันนี้เราจะมาเล่นกับช่องโอมอุฟนะครับแล้วก็จะมีทีมงานพี่แล้วก็ทีมงานโอมด้วย แต่
เอ๊ะ
ตัวละครมันน่ารักจังเลย อะตัวอะไรดี <laughs> พีเคโอ้พี่ต้องเป็นหมากันสินะ มีสีอะไรบ้าง เดี๋ยวหมาทองคำมันทองมากมันไม่มีความฟูเลย จริงๆพี่ก็เป็นตัวนี้แหละ เพราะว่าเอาจริงๆตัวละครช่องพี่มันก็ตัวสีเหลืองอะเนาะมา
ไปเจอต้องเจอกับแมวนิกฟิวรี่
พุทธโกดัก <laughs> โกดักแบบเป็นโกเลยอะทองมาก
โอเค
ทองของแท้ แล้ววัน
เฮ้ย
วัด
เอาไป
โอ้โห
ยิง
จง
ยิง เฮ้ย โอ้ย นี่กระโดดยิงกระโดดยิง
ได้ข่าวว่าชอบของหวานงั้นสินะ
อ้าวพี่บ่าวตายหมดเลย
โอ้ย
ตายหมดเลย
อ๋อ
ฮ่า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 
ถ้าไปเจอไปทิ้งไม้ไปเจอก็หยิบเอาไม่ได้หรอก
เมทัลเกียร์โซลิดนี่แน่
โดน
โอ้โห ยาฮูลงไป
อุ้ย
เออ
เรียบร้อย ไม่นะอนุโอมเราให้ทีมงานช่องเขานำไม่ได้
วู้ฮู้
เตอร์ทะเลาะอีกคนนึงนี่เตอร์ต้องโดม
แต่มันหาร3ไม่ลงอ่ะไม่งั้นเล่นปะทะกับช่องเหรอ
โอเค
มันมีคนกำลังวิ่งตามคลีอ้าวโอ้
อ๋อเลื่อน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 
มาดิ
ไม่นะ อย่า
ไอ้เย่ ฆ่าได้หนึ่งคนแล้วโอม
เอาหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
ฉันขึ้นมาจากความตายแล้ว
ไอ้
โคล่า
เขาขึ้นมาได้ไง
ต่อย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 
ยิงอยู่ยิงอยู่
มีสแตนมีสแตน
โอ้นี่นึกถึงตอนอยู่มัธยมเลยเนี่ย
ต่อย
ดีนะ ตีนะ
นี่โอ้ยล้มล้ม
ตีนะ
เอาไปกันเล่นไกลยังเลย
นักลบคืนนะ
ตีนะ ตีนะ
นับนายโย
อย่
ยิงยุง
หน้าคุณนะนายโย
อย่าสู้กับไม้โอ้ทำไ
จบแล้ว
โต
มโอมันคนไฟลุก พุทโต กอดัก
อย่าทำอะไรฉันนะ
โอ้
โอ้ยโดนจับ
กระเดียวกระเดียวกระเดียว
ยุสุดยอด
โอ้ โอ้โอ้อย่ามาจับตูดพี่มันจะกระดูกจะกระดี โอ้โห หน่อยแน่เฮ้ย
ยุทธศาสตร์
แมวตาโต
โอ้ขึ้นที่สูงก่อนดีกว่าขึ้นที่สูงก่อน
น้องแรด
สโมก
น้องแรด
นักรบคือ
มันตียากจังเลยเกมนี้อ่ะ
รู้จักยายแกนนี่เปล่า ยายแกนนี่ฟิว
นักรบนักสู้แข่งกรุงศรี
เฮ้
โอ้ยโอ้ยตอนเนี้ย
ไอชุด
นี่แน่จับไข่
เอาเลยเอาเลย
เอ้ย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  ไอ้เธอด้วยไอ้เธอตายแล้ว
เฮ้ยพุทธมาได้ไงนี่แหละ
เอาไว้
ตายเลย
เอาแบบ
ไอ้คนหนึ่งมันไม่
อย่าจับพี่ อย่าจับพี่
อีเตอร์
พูดตรงนี้มันเขียวจังเลย
อุ้ย ชนะเฉย
เอ้ยแมวมันไม่ตายได้ไง
ชนะเฉย
ผมไม่เข้าใจ พี่แมวนายจอมฉวยโอกาส
ไอ้
ผมเอาหน่อยเร็ว
เฮ้ยเราดึงเลยดึงแมวลงเลยดึงแมวลงเลยเตอร์เร็ว
นี่แน่โกดัก
เตอร์ช่วยด้วย
จะแพ้คุณตายพึ่งใจเย็น
เตอร์ตาย
โอ้
นักรบคือนักรบ
ลืมวิธีปิด
อย่า อย่า
ต้องเป็นนักมวยได้นะ
ไม่เอาเอา
เขาไม่ให้หยิบอาวุธเลย
นักรบคือนักรบ
ไม่มีจังหวะให้หลบซ่อน
ไอ้เอาไม่โดน
เดี๋ยวไปช่วย
ไอ้เลยครับ
เอ๊ะมาด้วยกันนะคุณตา
นี่นะนี่นะ
โอ้ไม่
มึงเนี่ย
ไม่
วิวาทวิวาท วิวาทเอาไม้พี่ไปนี่นะ
เอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
จับโยนจับโยน
โอ้
ไม่นะคุณตาสลายแน่สลายแน่
โอ้โหโอ้โหยิงทีเดียวพอแค่นี้ก็บันเทิงหลังแล้ว มีหมาตัวหนึ่งเขากำลังจับเสาแล้วเขากำลังชักกระตุก
เตอร์เดี๋ยวว่าตายหรอก
แหว่ โอ้โอ้โอ้
ห่วย
คุณตานุ่ม
เห็นถึงกระดู
จับ
อ้าวเตอร์
ก่อนเนี่ยมีเสาอ่ะ
เฮ้ย
จัดการเลยคุณตาปั๊บปั๊บมันไม่ใช่ผม
ได้เลย
คุณตา
อย่า
ดีมากดีมาก
ไม่เอาตู้บัส
ดัก
นักสู้แห่งกรุงศรี
ดัก สี
โอ้ยโอ้ย
โอ้
จอสีหน้า
บ๊ายบายนะคุณตา หมดแรง
เย
หมดแรง้ คุณตาผมชนะมากแล้วเนี่ยไม่งั้นมันจะธรรมดาเกินไป
โอ้ยแล้วฝีมือ
ไม่ มันไม่ธรรมดาเท่านี้แหละ
โอ้
มันคือความเด่นแล้ว Silserker จะชนะแล้วครับ หยิบปืนไม่เป็นอ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ยิง
นี่เลย
โอ้โอ้ช่วยด้วยช่วยด้วย
ฮ่าฮ่าฮ่าเจ้าหายช็อกเมื่อไหร่เออไอ้ปืนช็อตไฟฟ้านี่มัน
จระเข้โดนตำหัว
จับมือกันให้จิวอุ้ยจับมือกันจับมือ
อย่าจับมือพี่แต่งอ่ะ
โอ้ โอ้ โอ้
คนนั้นเขายิงมันยังเลยอะ
โอ้เรา
เฮ้ยเฮ้ยพี่ติว
นักรบ
เอออย่าร้อง
คุณตาอย่าพึ่งอย่าพึ่งคุณตาขอร้อง
อย่า
เอาพี่ซิวไปไปไป
ไปไหนล่ะ ไม่ไปพี่ไม่ไป
โต
นี่นี่โดดโดดโดดมันเดือด
พี่ไม่
ไม่นี่โอมเดี๋ยวแม่
รีเปรต
สกายคิก
พวกเราต้องชนะ
ลุง
เอาไป
เอาไว้โอมโดนจับ
เวนไปโยนอุ้ยใครต่อยพี่ อย่า แกลงไปคนเดียวเลย
มานี่แมวเอา
เฮดบัตอะ
กลับ
นั่นแหละเฮดบัต
ไปไปไปโอ้โหไปเลย
เอา
ไป
พลังกลิ่นตดมันมาแล้วแหละข้างๆ อะไรคือเดินจับมือแล้วหมุนหมุนหมุน
เอวคิดว่าจะรอดแต่อยู่คนเดียวอ่ะ
ว้ายมดทำอะไรของแก แหละ
โอ้
เอาโอ้ย
เหี่ยว
แมว
อู้
สวยสวย กันแหละแล้ว
โอ้โห
เอ้เรียบร้อย ไอ้โกนักไป อ่ะ โอ้ย
เฮ้ยจังหวะนี้แหละ
ใช่เราพูดเร็วเร็ว
ไอ้วะ
โอ้ดาวแล้วไอ้
ไม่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 
คุณตา
เอ้ยไม่นะพุทธพี่เย็นพี่เย็นอ้าวมีคนเย็นเป็นเพื่อน ผลักเลยผลักเลยเอออย่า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 
หนาวหนาวสัตว์
อ๋อ
อย่าอย่าอย่า
พื้นนะ
ตี พุทธโอ้พุทธถีบก็ได้โอ้เขาเป็นกำบัง โอ้
ไปเรียนมา ตายซะ โอเค
ตายซะ
อ้าว ไอ้ ตายแล้ว
เจ้าได้ตายไปนานแล้วหวานนี่แก
แบกลบ
โอ้โห
ได้หยิบแล้วหยิบแล้ว
เฮีย เฮีย อู้อู้
นี่
อู้ อย่าทำร้ายน้องหมาอย่า
มาโตลงไป
พี่ซิวตายแล้วแมวเอ้ยกระโดดจีบแมวแล้ว
ทำไมมันโดนโยนง่ายจังเลย
อีเมลแข็ง
มา
โอ้โห
เดียววันนี้ไม่ตายเจ้า
เวทเทียเธอนี่ดูส้วมมีความเสมอภาคกันสุดๆ
เยี่ยง โหโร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 
เฮ้ย
โยม
โอ้ย
อยู่ดีๆก็มอบตัวลงไปเอง
โห
มาได้กระบอกแล้ว
แมวตาโต
ไป
อุ้ย
ฟังเลย
อย่าอย่าอย่าดึงหัวพรี โอ้
โดนตัวเองโดนกระบอกเองจัง
โอ้
โดนตัวเองด้วย
โอ้เอากระบอกก่อนเอากระบอกก่อนเอาโอ้
โอ้ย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 
โอ้โห
ลื่นลงไป
โอ้ยพุทธไหนแกบอกว่าร่วมมือกันในช่อง
กันไงก็คุณตาอีกตาคุณตาชนะแล้วพี่แมวโดดลงเหวก่อนเลย
เอาเราตายพี่ตายแล้วอ่ะอ๋อเราเล่นพี่ยังไม่ตาย พี่ immortal
คุณตาอย่าเพิ่ง คุณตาโดดลงเหวคุณตา
ที่อย่างนี้บอกอย่าพึ่งอันนี้ฟาดพี่เมื่อกี้คืออะไร
ไม่คุณต้องลงเหวคุณตาชนะเยอะแล้ว
อ้าว
กระบอกโดนตัวเองไง คุณตา เออ
ใช้กระบอง
ฆาตกรฆาตกร
เฮ้ยฉันใช้หินยันล่ะโอ้โห อย่าจับปีแหละ
โอ้ เต็มดั้งเลย ว่าแต่มันมีดั้งไหมนะ ผมยังไม่ชนะสักตาเลยอ่ะ
เอา โอ้ยชนะเฉย
ผมยังไม่ชนะสักตาเลยความว่าอะไรกัน คุณโดนลุมคุณถูกทำร้าย
มงมาแล้ววู้ฮู
ลง้มา
หลุดขอบไปเลย